วันนี้จะมาพูด ลุงตู่ คือไม่ได้พูดถึงลุงตู่ นานมากละ ตั้งแต่ท่านได้หมดวาระนายกไป ทุกครั้งที่ฉันพูดถึงลุงตู่ มันจะมีเม้นต์แบบ ไม่ดีอะมาหาฉันเยอะมาก ถ้าเป็นยุคที่ลุงอยู่อะ คนละครึ่งมึงมาแล้วนะ
ช่วงนี้อย่างที่บอกเราจะเห็นว่ามีคนบ่นคิดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ ดูได้จากคลิปต่างๆในโซเชียลไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงคนขับรถแท็กซี่โดยเฉพาะก่อนหน้าที่มีแม่ค้าตลาดนัดออกมาบ่นถึงลุงตู่ว่าตอนนี้ของขึ้นราคาขายของก็ลำบากจะขายให้ได้กำไรทีก็ยากเหลือเกินจะขึ้นราคาก็ไม่ได้เพราะกลัวลูกค้าจะไม่ซื้อขนาดไม่ขึ้นราคาลูกค้ายังไม่มาจับจ่ายใช้สอยไม่มาเดินตลาดกันเลย ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีสาวรายหนึ่งที่เป็น FC ลุงตู่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรได้ออกมาพูดถึงลุงตู่ด้วยความคิดถึงเอาไว้ว่าวันนี้จะมาพูดถึงลุงตู่ไม่ได้พูดถึงลุงตู่นานมากแล้วตั้งแต่ท่านได้หมดวาระนายกไปก็ไม่ได้พูดถึงอีกเลยเพราะถือว่าท่านลอยตัวอยู่เหนือทุกสิ่งแล้วเพราะท่านเป็นถึงองคมนตรีทีนี้มันก็จะมีภาวะที่ฉันคิดถึงลุงตู่ฉันไม่ได้เพิ่งเป็นติ่งแต่ฉันเป็นติ่งมาตั้งแต่เลือกตั้งแล้วฉันก็พูดถึงลุงตู่พูดถึงในแง่ของการทำงานของเขาจากความเข้าใจของฉันที่มีต่อลุงตู่ที่มีต่อนโยบายของลุงตู่ฉันพูดมาโดยตลอดแต่หลังจากนั้นฉันไม่ค่อยอยากพูดเรื่องการเมืองฉันอยากขายของทุกครั้งที่ฉันพูดถึงลุงตู่มันก็จะมีคอมเมนต์แบบไม่ดีมาหาฉันเยอะมากฉันก็ถูกใจให้ทุกคนนะเพราะฉันยอมรับความเห็นต่างแต่ฉันจะไม่ตอบโต้และฉันจะลงท้ายด้วยคำว่าขอบคุณค่ะที่มาแสดงความคิดเห็นคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเพราะฉะนั้นฉันจะไม่เกลียดใครเพิ่มฉันแค่อยากให้มีคนรักฉันในสิ่งที่ฉันเป็นในสิ่งที่ฉันคิดฉันเคารพการตัดสินใจของคนอื่นแล้วคนอื่นที่ผ่านมาเห็นฉันก็ควรจะเคารพการตัดสินใจของฉันบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูด ลุงตู่ คือไม่ได้พูดถึงลุงตู่นานมากละ ตั้งแต่ท่านได้หมดวาระนายกไป ทีนี้เนี่ย ก็ไม่ได้พูดถึงอีกเลย เพราะว่าถือว่าท่านลอยตัวอยู่ เหนือทุกสิ่งละ ท่านลอยตัวไปละ เป็นถึงองคมนตรีไปละ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีภาวะที่ฉันนะคิดถึงลุงตู่ เธอ ฉันนะไม่ใช่เพิ่งเป็นติ่ง ฉันเป็นติ่งมาตั้งแต่เลือกตั้ง และฉันก็พูดถึงลุงตู่ พูด ในแง่ของการทำงานของเขา พูดถึงความเข้าใจของฉันที่มีต่อลุงตู่ ที่มีต่อนโยบายของลุงตู่ ฉันพูดมาโดยตลอด แต่หลังๆอ่ะฉันไม่ค่อยอยากพูดเรื่องการเมือง ฉันอยากขายของ ทุกครั้งที่ฉันพูดถึงลุงตู่ มันจะมีเม้นต์แบบ ไม่ดีอะมาหาฉันเยอะมาก ฉันก็ถูกใจให้ทุกคนนะ เพราะฉันน่ะยอมรับความเห็นต่าง แต่ฉันจะไม่ตอบโต้ และฉันก็จะลงท้ายด้วยคำว่า ขอบคุณค่ะ ที่มาแสดงความคิดเห็นด้วยกัน คนรักก็ต้องมีคนเกลียด เพราะงั้นฉันจะไม่เกลียดใครเพิ่ม ฉันแค่อยากให้มีคนรักฉัน ในสิ่งที่ฉันเป็น ในสิ่งที่ฉันคิด ฉันเคารพการตัดสินใจของคนอื่น แล้วคนอื่นที่ผ่านมาเห็นฉันน่ะ ก็ควรจะเคารพการตัดสินใจของฉันบ้าง ไม่ชอบฉัน จะคิดถึงมันทำไม ควายชัดๆ เธอว่าฉันควายชัดๆ สลิ่มมั่งละอะไรมั่งละ อะไรก่อน ฉันไม่ใช่สลิ่ม ฉันไม่เคยอยู่สีไหนค่ะ เนาะ มีความคิดเป็นของตัวเอง มีสมอง มีหู มีตา มีจมูก เรียนรู้เองได้ คิดเองได้ ไม่ต้องรอให้ใครมาจูงจมูก อันไหนที่ลุงตู่พูดไม่จริงทำไม่ดี ฉันก็เคยบ่น แต่มันแทบจะไม่มีไง แล้วเศรษฐกิจแบบเนี้ย ถ้าเป็นยุคที่ลุงอยู่ คนละครึ่งมึงมาแล้วนะ โครงการอะ และอีกไม่กี่เดือนก็ใช้ได้ เที่ยวเพื่อไทยอะไรก็มาแล้วนะ ท่องเที่ยวไทยอะไรตอนนั้นนะโครงการอะ เงินช่วยเหลือก็มานะ แล้วยุคนี้มึงเห็นอะไรกันมั่ง ฮะ กูคิดถึงลุงอะ ก็เพราะว่าลุงมีโครงการแบบนี้ ถามว่าฉันได้ไหมในส่วนที่มีโครงการมาน่ะ ฉันไม่ได้จ้ะ เพราะฉันไม่ชอบไปแย่งไปลงทะเบียนแข่งกับใคร คนมันเยอะ คนต้องการใช้มันเยอะ แล้วฉันก็ลงไม่ทันเขา แล้วก็ไอโครงการที่มีเงินช่วยเหลือ 10,000 15,000อะไรอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เรื่องจ้ะ ถึงฉันรู้เรื่องฉันก็ไม่เอาจ้ะ แล้วตอนนี้มีนโยบายอะไรบ้างที่ช่วยเหลือประชาชน มีไหม มีไหม มีจะตัดงบอะไร งบช่วยชาวนาช่วยอะไรอะตัดอะไรงบ1,000อะไรอะไรอะไร เนี่ยชอบแบบนี้กันใช่ไหมชอบแบบนี้กันแล้วก็มาด่าฉันว่าฉันโง่มั่งละควายมั่งละดักดานมั่งละสลิ่มมั่งละ สลิ่มอะมันเป็นอะไรก่อน ฮะ ไปพาดพิงถึงสลิ่มเป็นอะไรสลิ่มมันคือขนมไทย ที่ใส่กะทิ ฉันเป็นคนเนี่ยเป็นคนอ้วนๆคนหนึ่งเนี่ย ฉันสลิ่มตรงไหน ฮะ ไม่เข้าใจ พูดถึงลุงตู่ทีไรมีคนมาแขวะมาด่าฉันตลอด
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ